I will ascend.
เออ จะขึ้นครองละ
Say ah.
คือตามต้นคลิปปกคลิปเลยนะคะ คือ Kaneki เนี่ยมันจะมี perk 3อันใช่ไหม แต่มีอันหนึ่งที่มันแปลกๆนะ ทุกคนเอาแต่แบบ เฮ้ยมันจะดีจริงไหมเนี่ย ดิฉันก็เลยลองออกมาเล่นดูนะคะ กับพัวพันชั่วนิรันดร์นะคะ ที่เราตีผู้รอดชีวิตมากขึ้นเท่าไหร่นะคะ มันก็จะอุ้มวางแล้วก็แขวนตะขอผู้รอดชีวิตได้เร็วขึ้น 4% ไปเรื่อยๆนะคะ ทับซ้อนได้8ขั้นนั่นเอง ก็จะเป็นยังไงก็คือ 8 1 8 8 2 6 8 3 24 8 4 32% นะคะ เราจะอุ้มเร็วไปเพื่ออะไรในเมื่อเวลาเราอุ้มเราหันหน้าเข้าหน้าต่างเฮ้ยไม่ได้เข้าหน้าต่างเข้ากำแพงนะคะ เพื่อไม่ให้เราโดนไฟฉายอยู่แล้วเราจะเร็วไปเพื่ออะไรเดี๋ยวไปดูในเกมนะคะ แล้ว perk ที่เราเอาไปเนี่ยดิฉันลองหาทุกวิธีทางละ มันไม่มีเลยที่มันจะเข้ากับแอดนี้ได้นะคะ ก็เลยเอา perk ที่มันไวไปเลยละกัน ก็คือเครื่องติดของเฟดดี้นะคะ ทุกครั้งที่เครื่องปั่นไฟติดเนี่ยมันก็จะทำให้เรากระโดดข้ามสิ่งกีดขวาง การหยิบการวางการพังเครื่องปั่นไฟ การทำลายแผ่นไม้เนี่ยมันจะเร็วขึ้น 6% นะคะ สูงสุดได้ 5 ครั้งเลยก็คือ 6 5 30 ก็เป็น 30% ไปนั่นเองนะคะ ก็คือทำอะไรเร็วขึ้นเนาะ แล้วก็สงวนนะคะ ก็คือกระโดดข้ามสิ่งกีดขวางก็คือแผ่นไม้ได้เร็วขึ้นอีก 15% แต่สุดท้ายนี้เรากลัวว่าเราจะถ่วงเกมไม่ได้นะคะ ดิฉันก็ไม่ได้เก่งเนาะก็เลยเอาชีวิตคนตายไปละกันนะคะ เวลาผู้รอดชีวิตเอามือออกจากเครื่องปั่นไฟปุ๊บเนี่ยมันก็จะปิดกั้นเครื่องนั้น 50 วินาทีนะคะ หลังจากที่เราแขวนผู้รอดชีวิตไปแล้วเนาะ แล้วก็คืออุปกรณ์เสริมนะคะ ขอเอาดาบมฤตยูไปละกันนะคะ ก็คือเวลาเราเอามือเนี่ย
There will be no escape.
อ่ะ อุ้ยเสียงดัง เวลาเราเอามือไปจับแผ่นไม้เนี่ย มันก็จะล็อกเหมือนเดิม แต่ว่าถ้าเผื่อผู้รอดชีวิตมันเอาแผ่นไม้พับลงมาแล้วเนี่ย อันนี้นะคะ มือมันจะนอกจากตอนแรกมันจะเอาขึ้นใช่ไหม อันนี้มันจะถูกทิ้งเลยค่ะ แล้วก็ บอลแกงกีของเราก็จะทำให้เกิดสถานะผุพังได้ด้วยนะคะ ก็คือยื้อไม่ได้เนาะ ก็เลยเอาดวงตาแก้วไปเหมือนเดิมนะคะ คือเราไม่ได้เอาพวก perk อ่านออร่าตอนแบบแขวนเสา บาร์บีคิวไปนะคะ ก็เลยเอาอันนี้ไปแทนละกันนะคะทำให้เราหาเจอผู้รอดชีวิตได้ง่ายยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ แล้วก็เครื่องเส้นเอาเป็นพุดดิ้งนะ เพิ่มแต้มซะหน่อย ตอนนี้แต้มน้อยเหลือเกินไม่ไหว โอเคค่ะ ไปดูกันในเกมมากันนะคะว่ามันจะจึ้งหรือเปล่านะคะกับอีหัวพันอะไรเนี่ย อุ้ย perk มีมหรือเปล่า ไปดูกันในเกมค่ะ มาค่ะ อุ้ยเกลียดด่านนี้มากเลยป่าโทบาอะไรเนี่ย คือมันวุ่นวาย มันรกมันเละเทะอะด่านเนี้ยเกลียด ดู
I have just the thing.
จะต้องรีบหาคนแรกให้เจอให้เร็วที่สุด ไม่งั้นนะแย่เลย
Be my eyes.
จงเป็นตาให้กับฉัน ทีนี้เสียงไออีการองนะ น่าจะขึ้นไปข้างบนนั้นปะ อ๋อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งลืมบอกคือ ดิฉันทำการเปลี่ยน perk อันนี้นิดนึงนะคะ เปลี่ยน perk ไอ จากไอ้นั่นน่ะให้กลายเป็น เอาแขวนแล้วระเบิดแทน พอรู้สึกว่าอันนี้น่าจะดีกว่าเนาะ ถึงแม้จะได้แค่4 ครั้งก็เถอะ <laughs> มาแล้วกว่าจะเจอคนแรกอีบ้ากูแทบบ้าเลย
End this.
มาค่ะ ไปไหนจ๊ะ เครื่องแรกเร็วมากแต่เราได้สแต็กมา2 อันแล้วนะคะ มีใครได้นี่สีทองของเราไปอีกแล้ว มาค่ะไอ้แก่
Let us test their constitution.
ทำไมเสาขาวมันไกลไกล ไม่ถึงแล้วปะเนี่ยเอาถึงอยู่นะคะ ถ้าไม่มีอะไรมา กีดขวางปลายทางของเรา ปล่อยไปค่ะ จบ ล้มไปเลย นี่ อุ้มเร็วหรือเปล่า <laughs> นี่คือเร็วยัง อ่ะแขวนอีกรอบ เห็นละ สวัสดีค่ะ
Manipulate.
จบ ไอ้ลุงมันหลบได้เหรอเนี่ย
A suitable sacrifice.
ตรงนี้ ตรงนี้นี่เยอะมากเลย เครื่องเยอะ ไม่มีค่ะ อุ๊ย แต่ว่ามีคนวิ่งไปทางนั้นนะ เจอแล้ว ฮ่าฮะ
Ah, decisions, decisions. Perhaps this will do.
มาค่ะ อุ๊ยด่านนี้มัน
Many eyes.
น่ารำคาญตรงนี้แหละ อีนี่ยังไม่เคยแขวนเสาขาวนะคะ งั้นก็พามันไปแขวนก่อน
Buried beneath.
มีนะคะ อีนี่ไม่เคยเจอเราเลยครั้งเดียวนะคะ อ้าวหายไปเลย วิ่งมาทางนี้วิ่งมาทางนี้ มันมาช่วยกัน คนดีสีสังคมค่ะ แต่ว่าเราล็อกได้นะ เราล็อกประตูได้นะคะ อุ๊ยจะแขวนเสาขาวไปเหรอ ครบแล้ว4 อัน เมื่อกี้ให้ไหนลุงเลยคราวนี้ ตึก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  เจ็บหรือเปล่าเนี่ยเมื่อกี้ โอ้ เศร้าเลย
I will make you suffer for that.
มาค่ะ มาค่ะ <laughs> มาค่ะ มาค่ะ <laughs> ไอ้แก นี่คืออุ้มเร็วยัง นี่คืออุ้มเร็วหรือยัง มันก็อุ้มเร็วอยู่นะ แล้วก็แขวนเร็วด้วย
Die by my
แขวนเร็วด้วย มาค่ะ ตอนนี้เหลือ3เครื่องนะ อุ๊ย ตรงนั้นมีนกบินนะคะ
Yes. Perfect. This one.
อีนี่ไม่ยอมฮิวเหรอเนี่ย ไม่ยอมฮิวเหรอ ก็เร็วอยู่นะ แต่ว่ามันไม่มีประโยชน์ปะ <laughs> เพื่ออะไรล่ะ ยกเร็วเพื่อ
Your life slips away.
เจอแล้วค่ะ เจอแล้วนะคะ จบค่ะ มาค่ะ อดัมฟรานซิส ไปไหนล่ะ อยู่ข้างล่างไหม เยนี่อยู่ดีเดินมาติดฉันเฉยเลยนะคะ แล้วก็เจออดัมมาด้วย เห็นข้อดีของมันแล้วค่ะ ข้อดีของมันคือเราสามารถ ที่จะแบบว่า <laughs> มาตรงนี้เร็วมากเลย จบค่ะ
Join me in death.
จอยเมียเดท คือเราสามารถแขวนปุ๊บแล้วหันไปหาได้เลยเพราะว่ามันเร็วมาก นี่ บับ เหลือแต่โครงกระดูกไปค่ะคุณนา อุ้ย แต่บ้าอ่ะบุ้งตรงนะ ขออนุญาตสรุปเลยก็คือไม่มีประโยชน์อย่าไปเล่นนะคะไอ้ <laughs> มันไม่เลิศอ่ะมันแปลกๆไงไม่รู้มันอุ้มเร็วแล้วนะยังไงแขวนเร็วแล้วยังไงมันไม่มีประโยชน์อะ มันคืออะไรอ่ะเราเป็นสายแบบไหน ลองคอมเมนต์ได้นะว่าเราต้องเป็นสายไหนถึงจะอุ้มเร็วแล้วก็แขวนเร็วทำไม คือเห็นประโยคแค่ช่วงสุดท้ายเมื่อกี้ที่แบบว่า เราแขวนปุ๊บแล้วหันไปหาอาดัมได้เลยแล้ว คือเราก็ใช้บอลเจงกีหาได้อยู่หรือเปล่าหรือถ้าเป็นตัวอื่นมันอาจจะดีกว่านี้หรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะคะก็ลองคอมเมนต์กันมาดูได้นะคะแต่สำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนละกันนะเจอกันใหม่คราวหน้าแล้วกันนะคะคุณผู้ชม บ๊ายบาย